พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทองคำนี่เนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เรานึกถึงดวงแก้ว คุณยาย ก็ทำสองอย่างอย่างนี้นะจ๊ะ เรานึกถึงดวงแก้วอยู่แล้วก็มองไปในกลางดวงแก้ว ให้เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ มองกลางหลวงปู่ทองคำ ให้เห็นดวงแก้ว นี่นะจ๊ะ ดวงแก้วกายสิทธิ์นี่เนาะ อย่างนี้ไง เพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่สมัยมีชีวิตอยู่ก็ นี่ใช้ดวงแก้วในละปราบมารนี่ ต้องไปคู่กัน เพราะฉะนั้นเรานึกไปพร้อมๆกัน อย่างนี้นะ ในตำแหน่งเดียวกันเลยศูนย์กลางกายฐานที่7นักเรียนใหม่ตามทันไหมจ๊ะ ต้องทำอย่างนี้นะ นึกดวงแก้วใสๆกลางดวงแก้วใสๆ มีหลวงปู่อยู่ในนั้น หรือกลางเริ่มต้นที่ พระเดชคุณหลวงปู่ ในกลางกายท่านก็มีดวงแก้วใสๆ บางคนรุ่นเก่าๆถามว่าทำไมครูผู้ใหญ่ถึงเรียก ว่า พระเดชคุณหลวงปู่ เพราะที่วัดปากน้ำก็เรียกหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ตอน ครูผู้ใหญ่ไป เรียนธรรมะกับคุณยายบวชที่นั่น ตอนนั้นมันยังหนุ่มอยู่ ก็เรียกท่านว่า หลวงพ่อวัดปากน้ำ บวชใหม่ๆเขาก็เรียกว่าหลวงพี่ เรียกครูไปใหญ่ว่าหลวงพี่ ต่อมาเจริญวัยเป็นหนุ่มรอบสอง นี่เนาะ เขาเรียกหลวงพ่อ กลัวว่าก็จะสับสนกัน กับอีกประการหนึ่งเนี่ย ครูบาใหญ่อยู่ในฐานะเป็นหลานศิษย์ คือเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ท่าน คุณยายของเราคุณยายจางเราเป็นลูกศิษย์ท่าน แล้วคุณยายเป็นลูกศิษย์ของคุณยาย ก็เหมือนเป็นหลานศิษย์ของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลานศิษย์ก็ เลย เรียกท่านว่าพระเดชคุณหลวงปู่ แต่ก็หมายถึงหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะจ๊ะ นี่หวังว่า ผู้ มาก่อนนี่นะ ที่อยู่เก่าก่อนก่อนเก่าแก่นี่นะ <laughs> คงเข้าใจนะจ๊ะ หมายถึงอย่างนี้นะ เพื่อจะได้ไม่สับสนไง พอเขาเรียกครูบาใหญ่ว่าหลวงพ่อก็ต้องเรียก พระเดชคุณหลวงพ่อเป็นหลวงปู่ นี่นะ เราจะได้เข้าใจตรงกัน อย่างนี้ในฐานะเป็นหลานศิษย์ ลมมันขึ้นเหรอ เดี๋ยว เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว
นึกถึงหลวงปู่
จ้ะ
บวช ปากท้อง
จ้ะ
ใน6 วันนี้
จ้ะ6 วันนี้นะ นึก2 เวลา ตอนลืมตากับหลับตา หายใจเข้าครั้งหายใจออกครั้ง นี่ทำกี่ทีก็ทำตอนนั้นครั้ง อย่างนี้นะ ให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่ จะเกิดขึ้น ในวันนั้น เมื่อวานนี้ครูวิใหญ่ได้พูดถึงว่า เป็นวันแห่งชัยชนะของท่าน ที่พญามารกันไม่อยู่ คือพญามารนี่กันนักกันหนาเลย ตั้งแต่กันไม่ให้ท่านมาเกิด นี่เนาะ ทีมงานของท่านไม่มาเกิด แต่ก็กันไม่อยู่ ได้อย่างมากก็ กด ให้ เกิดในตระกูล เกษตรกรกันนั่นเอง ไม่ได้เกิดในตระกูลของชนชั้นสูง อย่างนี้เนาะ ได้อย่างมากก็ แค่นั้น แต่ก็ การให้ท่านติดสมบัติทางโลก หรืออยู่ ครองเรือนแบบชาวโลกทั่วไปเนี่ย ก็กันไม่ได้ ท่านคิด บวชตั้งแต่อายุ19 ปี เพราะเบื่อหน่ายในชีวิตของคฤหัสถ์ ตอนที่ท่านคุมเรือค้าข้าวเป็นพ่อค้าข้าว แล้วท่านก็นึกทบทวนว่าโอ้ ปู่ย่าตายายของเราบรรพบุรุษของเรานี่ หาสมบัติเอาไว้ให้เนี่ยแต่ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ สักคนหนึ่ง ถ้าเราไปใช้ชีวิตไปท่านเราก็ต้องเป็นแบบท่านอย่างนั้น เพราะนั้นจะ เกิดประโยชน์อันใดจะมีชีวิต ทั้งโลก เราออกบวชดีกว่า ถ้าบวชแล้วจะไม่ สึก อย่างนี้นะ สึกก็จะศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้บรรลุธรรมให้ได้ แล้วก็ท่านตัดสินใจบวชนี่ ตั้งแต่อายุ19แต่บวชจริงอายุ22นี่นะจ๊ะ22บวชวันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ บำเพ็ญสมณธรรมเต็มที่ไม่มีหยุดยั้งเลย อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เมื่อวานก็เล่าถึงว่า ท่านก็แสวงหาความรู้ที่ ตามครูบาอาจารย์ต่างๆใครว่าแบบไหนดี ก็เอา นี่อย่างนี้นะจ๊ะ ตามที่เขานิยมกัน แต่พอศึกษาไปถึงที่สุดของ แต่ละอย่างที่เขานิยมก็เห็นว่ามันไม่ใช่ หนทางพ้นทุกข์ ไม่อาจจะบรรลุ มรรคผลนิพพานได้ หรือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลางพรรษาที่12อายุก็ประมาณ33ปี ที่โบสถ์ วัดโบสถ์บน บางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี ท่านก็ตั้งสัตยาธิษฐาน ไม่ได้ ยอมตาย ไม่ได้ตายเถอะนี่คำของท่านนะ สั้นๆ แล้วก็ ปล่อยชีวิตไปเลย โดยมีดวงเป็นพื้นฐาน ดวงใสๆอย่างนี้นะจ๊ะ ครูไม่อยากจำไม่ได้ว่าท่านก่อนหน้านี้ ท่านเรียนกับ ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ ได้ดวงอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะจ๊ะ มันชักจำไม่ค่อยจะได้แล้ว ได้ดวงเป็นพื้นฐานแปลว่าใจของท่าน นิ่งอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว อีตรงนี้แหละจ้ะ ที่พยายามมาสะดุ้งพึบกันทั้งภพ ที่กันท่าน ไม่อยู่ เพราะ รู้ว่าท่านมาเกิดเพื่อ ปราบมาร มันเป็นคู่ต่อสู้กัน พระมารที่ไหนจะสมยอม เห็นไหมจ๊ะ ถ้าเรา <laughs> เป็นมาร
เราไม่ยอม
เราไม่ยอมแต่เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นมาร
มาร แต่จะเป็นมารก็
มารดา
มารดานี่นะ <laughs> เมื่อวานก็มาถึงตรงนี้เนาะ
ครับผม
<laughs> นี่ มารดา <laughs> แปลว่าสะดุ้งพึบทั้งภพ คำว่าทั้งภพ แปลว่าไม่มีแม้แต่มารเดียว
โอ้
ที่ สมยอม
โอ้
วันนั้นเป็นวันที่พญามารเป็นหนึ่งเดียวกัน
เออ โอ้
อันนึกออกป่ะจ๊ะ
อ๋อครับ
เพราะจะต้องสู้กับ พระผู้ปราบมารน่ะ
อ๋อ
คู่ต่อสู้กัน
ครับ
นี่นะ
ครับโอ้
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเว้นเลย
โอ้
นี่หมดเลย คำว่าภพของมารเนี่ยอย่าไปนึกว่า อันเพียงแค่ ภพเล็กๆนี่เนาะ <laughs> แหมถ้า มีเสียงสักหน่อยนี่นะ จะเล่าให้ฟังเลยแหละ
นี่ ได้ยินครับได้ยินชัด ได้ยินชัด
พอได้ยินใช่ไหมจ๊ะ
ได้ยินครับได้ยินชัด
คือถ้าไม่เทียบเดี๋ยวพวกเรานึกภาพไม่ออกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
เอาพอเป็นไอเดียนะ
ครับ
แล้วอย่าตามจำมาตอบอ่ะ
ครับ
เวลาหัวหน้าชั้น
ครับ
กำลังคืบคือ เลยจำวันนี้มาตอบเลย
ครับ
อะ
ครับ
ครับคือจะทำอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่
อ๋อไม่นะ <laughs> ต้องถามกันก่อน
เข้าใจ
เอานี่นะ
ครับผม
คือจะเอาตลอดแสงกจวันจักรวาลใส่ไปนี่นะ มันเหมือนธุลีของ
โอ้ โอ้
เหมือนธุลีเหมือนเศษผงนิดๆหน่อยๆ
โอ้
ของภพพญามาร
โอ้
นิดๆหน่อยๆนี่เนาะ
โอ้
มารไม่เก่งเอา ผัง บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายมันคงไม่ได้หรอก
ครับ
หรือขังไว้ในภพทั้งสามไม่ได้หรอก นี่เนาะ
ครับ
แล้วภพทั้งสามก็มีสำเนาอีกนะ
อ้าว
อีกเยอะแยะเลย สำเนาภพ นะเขา ทำได้หมดอ่ะ
โอ้
เขาใหญ่ขนาดไหน
ครับ
นี่เนาะ
โอ้
มันเยอะแยะไปหมดเลยแหละ มาหมดเลยนะ
โอ้
หมดเลย ไม่มีเว้นแม้แต่มารเดียว
ครับ
จะได้นึกออกไง
ครับ
เพื่อ กันไม่ให้ท่าน เข้าถึงธรรมเพราะท่านเด็ดเดี่ยวแล้ววันนั้นเนี่ยไม่ได้ตายเถอะ
ครับ ครับ โอ้
ของเราไม่ได้ไม่เป็นไร หัวใจมันคนละดวงกัน กระดูกคนละเบอร์นี่นะ เราไม่ได้ไปเลย ถ้าไม่ได้อะไรเถอะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันนี่ไง นี่ ทำอย่างเงี้ยมานับภพนับชาติทั่วแล้ว ไม่ได้ตายเถอะ ในเวลาเดียวกัน ฝ่ายบุญภาคปราบล้วนๆก็ไม่มีเว้นเลย หัวใจดวงเดียวกันเหมือนกัน นี่เนาะ นี่ และแล้ววันนั้น ขึ้น15ค่ำเดือน10มารกันไม่อยู่ ชนะมาในระดับหนึ่ง ในระดับที่กันไม่อยู่ เพราะมารกันไม่ให้เข้าไปถึงกายผู้รู้ภายในเนี่ย พอถึงกายนี้ไม่ได้ทีเดียว อะไรมันบังไม่ได้ นี่นะ แปลว่าภพของพญามารหรืออะไรอยู่ในสายตาของกายกายนี้ เนี่ย จึงต้องกัน นี่เนาะ นี่ให้ฟุ้งมึงไอ้นู่นให้นี่ติดกะโหลกกะลามึง อย่างนี้ไง ให้สงสัยลังเล ให้ง่วงให้เคลิบเคลิ้ม อย่างนี้เนาะ สารพัดติดโน่นติดนี่ ยิ่งฟุ้งมายิ่งชอบ <laughs> ตามทันไหม <laughs> ค่อยๆระบายลมออกไปหน่อย <laughs> นี่นะ เราจะได้นึกภาพตามได้ไง มารกลัวการเข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่งเป็นกายที่ ทำให้มารอยู่ในสายตาได้ นี่ จะไปปิดบังมิดเว้นซ่อนเร้นที่ไหนเลย เห็นหมด นี่เนาะ ในระดับหนึ่ง เห็นหมดในระดับหนึ่ง นี่เนาะ ในระดับหนึ่ง นี่มันกันหนึ่งเนี่ย กลัวไปเห็นอีกกายหนึ่ง ที่ นี่นะโอ้ อีกกายหนึ่งนี่เลยนะ ที่เลยกายนี้ไปเนี่ย อานั้นสิ มารกลัว กลัวการหยุดนิ่งของพระเดชคุณหลวงปู่มากเลย ถ้าไม่หยุดไม่กลัว นี่แหละจ้ะ กลัวมากเลย ถึงกันแต่ก็กันไม่อยู่ ค่อนคืนนั่น ของวันนั้นนะ จันเพ็ญขึ้น15ค่ำ เดือน10ก็ประมาณกี่ปีไปแล้ว
93 ปี
จำไม่ค่อยจะได้แล้วนะจ๊ะ ท่านก็ได้บรรลุธรรมกาย นี่เนาะ ได้บรรลุ ท่านก็ลำพึงโอ้มันยากอย่างนี้ ต้องดับก่อนแล้วถึงจะเกิด คือต้อง จิตต้องดับบุบตกศูนย์ไปแล้วถึงจะเกิด เป็นดวงธรรมดวงแรกแล้วก็เห็นไปตามลำดับ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เรื่อยมา ค่อยๆรู้แต่มาก็ยังกันผังไม่ให้ไปรู้ถึงในระดับนั้น ให้อยู่ในระดับที่ เป็นพยานการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคโปรดได้ นี่นะอย่างนี้นะ ยังกันไอ้ตรงนั้นอยู่ แต่ว่า ด้วยความที่ท่านฝึกหนักอย่างถูกหลักวิชา ไม่มีว่างเว้นจากการทำความเพียร ประกอบไปด้วยอิทธิบาสี นี่มีฉันทะ รักการที่จะหยุดนิ่ง อย่างนี้เนาะ อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ความเพียรที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้มีความรู้สึกว่าพยายามหรือฝืนทำ นี่แต่ว่าชอบทำ และความเพียรก็ต่อเนื่อง นี่นะจ๊ะ ใจจดจ่อนิ่งอย่างเดียว ศึกษาเรียนรู้ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ สังเกต ว่าทำยังไงถึงจะนิ่งแน่น กว่านี้เพราะนิ่งอย่างนี้ยังนิ่งหลวมๆ เพราะฉะนั้นต้องให้นิ่งแน่นอย่างนี้แต่ก็ทำซ้ำซ้ำซ้ำภาวิตาพาหุลีกตา บ่อยๆเนืองๆอย่างนี้เนาะ จนกระทั่ง พญามารกั้นไม่อยู่อีกระดับหนึ่ง ไปถึง อากายที่เห็นพญามารได้ นี่เนาะ ในระดับที่เห็นแล้วสู้กันได้ นี่เนาะ เห็นแล้วกล้าปะทะกันได้เห็นตรงนี้แล้วจ้ะ เพราะนั้นวันนั้นเป็นวันที่ มารกันไม่อยู่ กันหลวงปู่ให้เข้าถึงอริยทรัพย์ภายในไม่ได้ เพราะนั้นใครมาแบกหามท่านเนี่ยก็กันโลกยทรัพย์และอริยทรัพย์ไม่ได้เหมือนกัน นี่นะ แค่เอาบาไปแตะแตะ เอ้หัวหน้าฉันได้แตะหรือเปล่า อาคารหามนะโอ้ นี่ อะไรอะไรก็กันไม่อยู่ นี่เนาะ ได้อัญเชิญรัตนเจ็ดเอ่ยได้อยู่ร่วมขบวนเอ่ยได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับท่านเอ่ย ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์เลยจ้ะ มันก็จะกลายมาอยู่กันได้ในระดับหนึ่ง นี่มันจะ จากทยอยก็เป็นทะลัก ดีไหม ดีก็เอาสักหน่อยสิ นี่รัตนเจ็ดไหนก็ได้นะ เริ่มมานี่เอาบาตรเรามาสัมผัสคานที่ ประดิษฐานพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำ ตรงนั้นนะ นี่นะสนุกสนานบุญบันเทิงเลยเนี่ย ก็ จวนหมดแล้วนะ รัตนเจเทนเจอนี่ ก็ทำรูปแบบตามตำรานะนี่ แต่ของท่านเราเอาออกมาไม่ได้หรอกมันแตกต่างกัน เพราะอย่าง ตามตำรานี้ที่พระเจ้าจักรพรรดิ ท่านมีอยู่ด้วยกำลังบุญของท่าน นั่นท่านเอาไว้ปราบคน ทวีป แล้วก็ไว้โปรดคน คือพอใครเห็น ก็คิดดูสิ จากพาไปทั้งกองทัพอย่างเงี้ยอ๋อ เราหอกไปได้สักคนอะไรเงี้ยนะทุกทวีปอะไรก็ยอม นี่นะ นอกจากได้อานุภาพ รัตนเจตและอานุภาพบุญที่เป็นที่รัก ท่านก็สอนให้ทุกคนมีศีลมีธรรม อย่างนั้นนะ มีไว้ก็อยู่ในระดับขนาดนี้ นี่นะทรัพย์ทั้งหลายที่มีอยู่นี่ ในทวีปไหนหมดเลย ดูดมาหมด แต่ว่าไม่ได้มีไว้สำหรับ ปะทะพญามารแต่ของท่าน ที่เราไม่อาจจะเอาออกมาได้ก็จะแตกต่างอย่างนี้เพราะมีเอาไว้สู้แล้วปรบมือกับพญามาร นี้เนาะ สนุกสนุกใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาถึงเรื่องราวของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หน้า ซึ่งในยุคของพระองค์นั้นจะแตกต่างจากยุคนี้โดยสิ้นเชิงเลย คือทุกคนจะมีศีลมีธรรมอยู่เย็นเป็นสุข อย่างนี้นะจ๊ะ ทุกคนคำว่าทุกคนคือทุกคนเลย อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีรูปร่างสวยงามมากๆเลยแตกต่างจากยุคนี้เราดูยุคนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะเรากลับภาพ นี่นะ อย่างนี้นะจ๊ะกลับตาลปัตรเลย ยุคนี้มีสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบ เรากลับตาลปัตรไปถึงยุคนั้นจะมีแต่สิ่งที่เราชอบทั้งนั้น อีกแค่ หนึ่งอสงไขยเศษ ผู้ที่เห็นชีวิต ในสังสารวัฏเนี่ย ไม่ปลอดภัย ว่าตกอยู่ภายใต้ล้อบกรรม กฎแห่งกรรมนี่นะจ๊ะ เบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิดเหลือเกิน เพราะนั้นมีทางเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ต้อง ดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะให้ได้ ยุคหน้านี่แหละเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ เบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัฏนี้นะจ๊ะ และผู้ที่ติดตามสร้างบารมีของท่าน ตลอดระยะเวลายาวนาน 80 อสงไขยเศษเนี่ย ตามพระศรีอริยเมตไตร มีจำนวนมากกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ มากกว่ามากทีเดียว เพราะว่าระยะเวลาการสร้างบารมีของท่านมากกว่า ระหว่างนั้นท่านก็ชวนคนทำความดี ยิ่งพอได้รับพุทธวิทยากรผู้อยากไปเกิดร่วมยุคท่านก็อธิษฐานจิตตาม อธิษฐานไม่ได้อธิษฐานเปล่าแล้วยังสร้างความดีตามท่านไปด้วย เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ย มีอยู่ทั่วโลกเลย แล้วก็มีอยู่หลายภพภูมิ และหลายโลกต่างๆนี่ตามทวีปน้อยใหญ่ก็มี เยอะแยะเลย โอ้ยุคของท่านนี่อลังการมากมายเดียว อย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยนะ ทุกอย่างเยอะไปหมดเลย อายุก็ยืนยาว ตรงนั้นนะจ๊ะ เรานึกไม่ออกเราอยู่ยุคนี้เรานึกไม่ออก ตรงนั้น แต่ถ้าหาก นี่นะ ใคร มีความ คิดว่า สรรพสัตว์นี่มีมากมายเหลือเกิน แม้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ตรัสรู้ ในโลก เป็นจำนวนมากกว่าเมล็ดทรายในท้อง พระมหาสมุทรทั้งหลาย คือมากมายนับไม่ถ้วน ขนสรรพสัตว์เท่าไหร่ไม่หมดสักที นี่นะ ก็มีทางเลือก นี่เนาะ อีกทางหนึ่งเนี่ย ไปขนทีเดียวให้มันหมด ก็มีผู้ที่ปรารถนาอย่างนี้ก็มีอยู่นะจ๊ะ ที่อยากจะขนให้ไปให้หมด เยอะๆแล้วก็จะเข้านิพพานเป็น คนสุดท้ายก็มีอยู่ ความตั้งใจดีมาก แต่ขาดโน้ตฮาว ขาดความรู้ เพราะอย่างมากก็ไปทำแค่สงเคราะห์โลก สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล ช่วยเหลือคนยากคนจน หรืออธิษฐานจิต ไปถึงองค์นั้นองค์นี้อะไรต่างๆถ้าทำเพียงแค่นี้นะจ๊ะ มันสิยากมาก ที่จะ ความปรารถนาของตัวจะบรรลุผล มีทางเดียวเท่านั้นแหละ คือ การปราบมาร ต้องไปถึงที่สุดแห่งต้นเหตุ ทั้งปวง นี้นะจ๊ะ ไปถึงต้นเหตุทั้งปวงเลย แล้วก็จะต้องไปรื้อผังเหล่านั้นเนี่ย ให้หมดสิ้น ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ว่า ชีวิตดั้งเดิมเป็นอย่างไร และกายดั้งเดิม ก่อนที่จะแปรผันมา แล้วตกอยู่ ภายใต้ล้อกรรม มากมายนับไม่ถ้วน มันเป็นอย่างไร โอ้ตรงนี้สนุกสนุกโอ้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ไปมาหาสู่กันได้ไหม นี่นะ โอ้ หรือไม่ได้ เหมือนปัจจุบัน หรือได้ ไม่ได้มันเป็นยังไง ขอบอก ที่นี่มีคำตอบอ้าว
DMC ช่องนี้ช่องเดียว
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
<laughs> เดี๋ยวเขาหมั่นไส้เอา <laughs> คำตอบนั้นอยู่ที่พระเดชคุณหลวงปู่ ไม่ได้อยู่ที่ครูไม่ใหญ่ ให้ไปถามท่านตั้งแต่วันอาทิตย์นี้นะ ตามปิดทองแล้วถามท่าน <laughs> แล้วถ้าอยากรู้เรื่องราวนี่นะมาอัญเชิญท่าน วันครูวิชาธรรมกาย นี่นะ23 กันยายนจะอยู่ใกล้ชิดที่สุดท่านก็ได้หรือห่างมานิดนึงหรือขยับออกมาแต่ขออยู่ในสายตาของท่าน ก็เอา นี่นะใครไม่มาเนี่ยไม่ชนะหรอกนะ นี่เนาะ นี่เพราะเป็นวันชัยชนะของท่าน นี่มานี่โอ้ ชนะ ไม่ต้องลามาเลย นี่เนาะ เป็นปกตินี่ไม่ใช่ให้หนีงานนะ แต่หมายความว่าทำงาน ของเขาให้ดีกว่าไปอีกสักเท่าหนึ่ง แล้วเรามาอย่างมีเหตุผล มันต้องงี้นะ เสียงยักเริ่มมีมาหน่อย <laughs> ก็ให้เลือกเนี่ยจ้ะ มีโปงลาง